เมืองเบียร์การ์เด้นสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามากู้หรือเก็บนะคะ ดอกไม้นะคะที่มันวายไปแล้วนะคะ ที่ดอกสีสวยๆนะคะ ดอกอะไรก็มาดูด้วยกันนะคะ แล้วจะปลูกนะคะ butterhead กับสลัดแก้วนะคะ ลงที่ที่ดอกไม้เคยเกิดขึ้นนะคะ เอาละค่ะ มาช่วยกันนะคะ
เริ่มเก็บนะคะพื้นที่นะคะ เพราะว่าพื้นที่ที่ที่เรามีทำแปลงไว้นะคะ มันเป็นดอกไม้นะคะ ก็ดอกไม้มัน เราสามารถย้ายได้นะคะ ถ้าเกิดว่าดอกไม้ที่เมืองหนาวเนี่ยออกดอกเต็มที่แล้วก็เหี่ยวแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นการย้ายดอกไม้เลยนะคะ ไปในที่ที่ที่เราต้องการ แล้วไปปลูกที่อื่นที่ที่เราต้องการนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ย้ายก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย ตรงนี้มันก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะคะ แล้วมันก็คือตรงนี้คือมันคือเป็นแปลงแล้วนะคะ ต้องการปลูกผักนะคะ ก็เลยใช้สลัดแก้วก็คือปลูกไม่กี่ต้นเองนะคะ ไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ สลัดแก้วกับ butterhead นะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะจะลงผักชีฝรั่งนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ ไม่ค่อยมีแสงนะคะ เพราะมันอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ แล้วก็อยู่ตรงหน้าอ่าหน้าบ้านผักนะคะ ก็คือบ้านกรีนเฮาส์นะคะ ก็คือจะต้องเก็บปรับพื้นที่นะคะ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะคะ ก็คือไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวก็จะมาใส่ปุ๋ยนะคะ ปรับสภาพ พี เอช ของหน้าดินนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นดินธรรมชาติเลยนะคะ ที่ปลูกต้นไม้เนี่ยก็คือเพราะว่าอ่าตอนที่ปลูกนะคะ ก็คือถางป่าเสร็จแล้ว เพราะว่าเนี่ยนะคะ อันนี้คือสลัดแก้วนะคะ แล้วก็ butterhead นะคะ อ่า ก็คืออันนี้คือสลัดนะคะที่หวานเลยนะคะ แล้วก็ตัดออกนะคะ ตัดใบออกนะคะ แล้วก็ให้มันเหลือแต่หัวหอมนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือจะย้ายที่หมดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาบานสะพรั่งแล้วก็เหี่ยวออกมา แล้วก็จะตัดไปอย่างนี้นะคะ ออกมานะคะ แล้วก็จะไปทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ เพื่อที่จะได้มาเป็นดินนะคะ ใช้เป็นปุ๋ยนะคะ ในปีต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือดอกดาวเรืองฝรั่งเศสนะพี่น้อง ที่มันไม่ใช่สายพันธุ์ของไทยนะคะ เป็นดอกดาวเรืองฝรั่งเศส อ่า เพราะว่าที่จะได้ปลูกดอกดาวเรืองฝรั่งเศส มันก็คล้ายๆดาวดาวเรืองไทย กลิ่นมันก็หอมเหมือนกันนะคะ แล้วมันก็จะช่วยนะคะ อ่า ดูดนะคะ ก็คือกำจัดแมลงนะคะ ไม่ให้มันไป อ่ากัดกินอ่าผักนะคะ เพราะว่าผักของเราคิดว่าจะปลูกหลายชนิดเลยนะคะ อันนี้ก็คือปลูกสลัดไว้ เพราะว่าสลัดเนี้ยมันทนหนาวนะคะ เพราะว่าอากาศตอนนี้ก็ยังเหวี่ยงยังแปรปรวนอยู่นะคะ ก็คือกลางคืนเนี่ยจะติดลบเป็นบางวันนะคะ อ่าสองสามนะคะ แต่กลางวันเนี่ยค่ะสิบกว่าองศานะคะ บางวันนะคะถึงยี่สิบองศาเชียวแหละ ก็คือ มันก็คือห่างกันมากเลยนะคะ คือก็ขึ้นก็ขึ้นก็ขึ้นสูงลงก็ลงต่ำนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้จะต้องอดูแลผักแล้วก็ดอกไม้ยากนะคะ แล้วก็ยิ่งผักไทยเนี่ยลำบากเลยนะคะ เลยจำเป็นจะต้องปลูกผักพืช เมืองหนาวไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้มายังชีพนะคะ แล้วไอ้ ดอกดาวเรืองที่ว่าเนี่ยไม่ได้มาทานนะคะ มันเป็นอาหารตานะคะ แล้วก็จะทำให้เรานะคลายเครียดหายซึมเศร้านะคะ ก็ปลูกดอกไม้เนี่ยก็หายซึมเศร้า แล้วดอกไม้ที่ที่ที่ เราปลูกนะคะ ก็ไม่ได้รดน้ำนะคะ เพราะว่ามันมี ฝนตกอยู่ ปะปายนะคะ ก็คือมันวันมีการเว้นวัน แล้วดินมันก็ยังชื้นนะคะ ก็คือมีความชื้นเพียงพอนะคะ แล้วในสวนเนี่ยก็ไม่มีน้ำที่จะลดด้วยนะคะ น้ำที่จะลดจะต้องแบกมาใช้ อาจจะลอนมานะคะ ใส่รถแล้วก็มานะคะ แล้วมันจะต้องขับนะคะ เข้ามาในป่าอีกนะคะ ก็เลยจะจอดรถนะไว้ริมป่าแล้วก็เดินเข้ามาเพื่อที่จะไม่ให้รถนะโดนขูดขีดนะคะ อันนี้ก็ดอกไม้ที่ปลูกเองนะคะ ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มาขึ้นตรงนี้นะคะ ก็คือเผากิ่งไม้นะ
ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ